ถึงป่าจากกูตะกอกลอกสามไว้ว่าจะฆ่าเศร้าเลย ให้ใหญ่จะตั้งค่า ว่าเรื่องน้องไร บอกไหมว่าตองกับคนอื่น ไม่จ้ะ ทำไมบอกว่าตองคนอื่นเตรียมตัว ผมจะประหารชีวิต เนี่ยดาบเล่มนี้ นี่ดาบเล่มนี้เป็นมรดกตกโทษมาจากนายมุ้ยจุยเจริญ แต่ว่าตอนนี้นายมุ้ยจุยเจริญตายไปแล้วดาบไปจากการเล่มนี้จึงตกมายุ่นในมือนายปูนจูนเจริญ ตัวเดียวไปจากการปูนจูนเจริญจะดำดาบเข้าไป ตายเลย ตัวเดียวใจก็อ้วนหน้าโจรก็จะรำ เอาเบียร์กาควาย ก้าวไปให้เจ้าก้องควาย หัวหน้าโจรที่ลักควายนี่ชื่อว่านายติงปิงเจริญ แล้วก็จะรำ ป่าเบียร์รำไปเลย เตรียมตัวรับเบียร์ ไอ้ติงป่านักเลย มานักไหม เราลักของเผืองก็ต้องเสียแล้วคนสร้างกรรมต้องจ่ายกรรม เจี้ยงไอ้หนังยิ้มอยู่เหมือนควายอยู่เลยใจนี่แล้ว นายไม่ต้องพูดมากหรอกนายฆ่าจะติดตายนี่ตนแต่เดี๋ยวใจตนไม่ต้องห่วง กูควันไอ้ เปรตแต่เดี๋ยวใจเนี้ย แต่ครบ7 วันกันนางทวนเสียแล้วเลย ตดสมา ครบ7 วันกันนางตวนตดสมาลูกจะกลาดจากท้องแม่แน่แล้วนะ ปวดในท้องร้องไห้ควายน้ำตาโตย โอ้ย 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 ปั่นเรือปวดท้องไรเหลือง คือต้องมาเป็นเบี้ยทักลังบ่เจ้าคนนี้ เอาเบียร์จางเลยเฉยกินให้เจ็บไปรู้ดิ นอนลงปนี้ควันหายได้ควันเลย นั่นนอนนับเบียร์นั่น นับเบียร์ให้กาควาย ฉันปวดท้องเด้งหน่อยได้เหลืองแล้วหน่อย มึงไปมอกน้ำร้อนแล้วคุยต้มก่อนเช้า ไม่รู้มอกปรือน้ำร้อนกูมอกไม่ตู้กู หยัดแม่มก็ก้อยเดี๋ยวหน้ามันลอยพวกมา มอก ก่อนเช้ากูต้มเองกูต้มแล้วกูจิ้มแล้วพอเปื่อยก็เอามาคูดเปล่าอย่ารู้แม่มันว่ามันเลย ถ้าลุงปืนตื่นตาขึ้นมาได้ก่อนยืนไกลนางไม่รู้กันตามว่านี่ผู้ไหน ก็เป็นใครอ่ะ ผมเป็นลูกของแม่ ลูกฉันใช่ลูกที่แม่คลอดมาสักครู่นี้ ลูกฉันคลอดเมื่อกี้ใช่ ผมจะเล่าแม่ฟังนะผมนี่เทวดาส่งให้มาเกิด <coughs> มาเกิดคราวนี้เพื่อจะเปิดเผยความชั่วร้ายของคุณพ่อ คุณพ่อนะเจ้าชู้ไม่เลือกแม้แต่คนขอทานพ่อก็ยังเอาได้ เทวดาสั่งผมมาอยู่ท้องแม่เพียง7 วันครบ7 วันแล้วคลอดแล้ว3 นาทีเป็นหนุ่มเท่ากันกับพ่อ อยู่ยงคงกระพันตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แต่จะรู้ได้มันยังพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สามารถพยากรณ์ชีวิตตนเองและคนอื่นได้ รู้จักคนทุกคนที่พบ ชื่ออยู่ในความมือนี้แล้วคุณแม่ อ๋ออุดมพรลูกแม่ครับคุณแม่ ร้อยกว่าป้า เกิดพลุดย่อยพลุด กลายบ่อยหนุ่ยก็ ไม่รู้กลายบ่อยเราหรือโมรู้เมนพอเกิดพลุด แม่มกินรอกเซ็ต เลี่ยคนเองเกล็ดเล็บเดินเลยอย่างนี้แม่มัน รู้จักคนทุกคนที่ผมรู้จักแม้กระทั่งคนนี้ชื่อนายเท่ง เป็นคนของแม่ ขอบคุณเหรอ คนหลังชื่อหนูนุ้ย ครับขอบคุณครับ ไอ้หนูนุ้ยตนรู้จักตนรู้จักไอ้หนูนุ้ยปอมันเจอหรือลุงนุ่น แม่มันเป็นวัว ถูก นับตื้อ นับตื้อ นับตื้อกับเพื่อนนับตื้อ เกิดเดี๋ยวใจเราว่าพอไอ้นุ้ยก็ยัดหัวเลยกับพ่อเลย ให้มันรู้เรื่องจริงถ้ากูไม่โกรธกูตื้อว่าได้ตามมือมันป่ะ ปล่อยกองมาไล่ปีแล้ว ตั้งที่กองบอกจ้าไปเราซื้อไกลจังเสีย หลันกังคือซ้ำที่ยันว่าหรือเหล็กซ้ำเลยเหล็กซ้ำ กูเอากล่องนี้กูโตกตุกเปียแต่ว่าปีไม่กี่บาท ปีไม่กี่บาท โตกแล้วปีนี้ ได้แล้วสักบื้น ต่อไปนี้ผมจะพาแม่ไปคว้าปู่คว้าย่า และจะบอกให้ปู่ย่ารู้ว่าผมนี่เป็นลูกของพ่ออุดมศักดิ์ กลัวก็ไม่เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเท่งนุ้ยเป็นพยานอยู่แล้วก็ไม่เบื่อไม่ต้องห่วง ให้พวกเราเป็นพยาน บอกพ่อบอกปู่บอกญาติตรงๆเลยว่าวันที่พ่อได้กับแม่วันนั้นเท่งนุ้ยถูกจับเรื่องขโมยควายผู้ใหญ่พูน ควายยิ้มควายนั่งถูก แต่พวกกูใช้กาควายเรียบร้อยแล้ว กาควายเรียบร้อยได้นายมาพบได้ทิศร่างแล้วอย่าเตะแหม่มเชี่ยงเปื่อนเนียนต่างๆตัว เชี่ยงเนียนต่างตัวพวกกูทำลายหลักฐานแล้ว ทำได้เรื่องนั้นลำกูคว้านแยกกันในปากมัน ท่านบอกได้มาถึงชนะทูตปีกรอบก็โอ้ไอ้ปีนี้เนี่ยเว้ยแกได้ตายผมปลามีกลืนคว้าน ปลามีกลืนคว้านอะไรคว้านควัดเราเนี่ยต่างๆตัวหมดเลย จะพาแม่ไปคว้าเดี๋ยวนี้เลยแม่ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของแม่และผมจะไปแบบนี้ไม่ได้หรอกแม่ ผมต้องไปแบบนี้นะ จะเป็นยักษ์ไปใช่ ไปลูกมาครับคุณแม่ไปเร่งนุ้ย กวนมีกวนแล้วแต่โปรหล่อนตหล่อนแกล้วจะบอกแล้วเราเรื่องเอ้ยแต่เมืองลัง ไรวันใช่ครับ นำใครขึ้นมาคว้าข้าล่ะลูกค่ะลูกใคร ลูกมันจะที่ฉันคลอดมาจากครู่นี้แกคลอดเหรอคะ ถวายบังคมพระเดชปู่ที่เคารพเอา ทำไมแกต้องเรียกข้าว่าปู่ ที่ผมเรียกท่านว่าปู่เพราะท่านเป็นพ่อของคุณพ่อ ปกติแล้วพ่อของพ่อก็จะเรียกว่าปู่ใช่ไหมหรือก็จะเรียกว่าไอ้น้องเฮ้ยไม่เอา ถวายบังคมนะเสด็จย่า ทำไมแกต้องเรียกฉันว่าย่าก็เป็นแม่ของพ่อไงอ่ะ หรือว่าเป็นแม่ของพ่อจะต้องเรียกว่าน้าสาวเหรอ แกหมายความว่าไงอ่ะ หมายความว่าผมเป็นลูกของแม่ไรวันและเป็นลูกของพ่ออุดมศักดิ์ ทำไมข้าต้องเป็นพ่อแกที่พ่อได้เป็นพ่อผมเพราะพ่อเป็นผัวแม่ ถูกกอง นี่หมายความว่าไงหมายความว่าพ่ออุดมศักดิ์เนี่ยเป็นผัวแม่ ผมนี่จะเล่าให้ปู่ฟังนะผมมาจากสวรรค์นะเทวดาส่งให้มาจุติในท้องของแม่ไรวัน <coughs> ให้มาอยู่ในท้องแม่นี่7 วันแล้วคลอดแล้ว3 นาทีเป็นหนุ่มเท่ากับพ่อ อยู่ยงคงพันตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แต่รู้ได้อย่างสัมมาสัมพุทธเจ้า รู้จักกับคนทุกคนที่พบพยากรณ์ชีวิตตัวเองและคนอื่นได้ มาเกิดคราวนี้เพื่อจะบอกให้ปู่ย่ารู้ว่าแม่ ไรวันถึงแม่จะเป็นคนขอทานแต่มีลูกชู้ก็ยังรู้จักพ่อ วันที่แม่เสียตัวเป็นเมียพ่อวันนั้นนายเท่งนายนุ้ยถูกจับข้อหาขโมยควายผู้ใหญ่พูน แต่ว่าผมจ่ายค่าควายไปเรียบร้อยแล้วครับ คดีนี้ไม่ถึงโรงถึงศาลที่ก็เรายอมความกันได้ทำตั้ง แต่ว่าเจ้าของควายก็กลืนคว้านตายไปแล้วครับ เกณฑ์ใจว่าได้เบี้ยหมา จริงหรือจริงฮะ เดี๋ยวแม่ผมถามมาหน่อยมึงเป็นลูกกูเหรอใช่ ลูกข้าทำไมเป็นยักษ์ทำไมไม่เป็นมนุษย์เหมือนพ่อ ถ้าพ่ออยากให้เหมือนพ่อก็ได้นี่ไงอ่ะเหมือนไหมทีนี้ ทีนี้เหมือนพ่อไหมเออเหมือนเว้ยเหมือนเว้ย ทีนี้พอจะรับได้หรือเปล่าว่าผมลูกพ่อรับไม่ได้ รับได้แต่รับเอาท่อนหนึ่ง อ๋อสอนหนึ่งป่ะ มึงเคยได้ยินหรือไม่นิทานเรื่องตอนป่ะ <coughs> บรรพลานิทานเรื่องตอน ว่าคนแก่นแกไปโรงแรมเนี่ย แกนี่ไปตามผู้หญิงที่โรงแรมเนี่ยสมัยก่อนด้วยว่าลุงเยาสักที่นุ่ยเยาแต่ได้หน่อย อันนี้เด็กว่า20ลุง10 บาทได้ไหมนุ้ย ลุงเอาตอนนึงนี่ อันนี้เด็กว่าลุงอย่าออกหนุ่ยนะลุงเอาตอนหนึ่งจริงนะเออลุงไม่ออกหนุ่ยลุงเอาตอนนึงนี่ เออกันลุงเอาตอน10 บาทก็ได้ ทีนี้คนแก่ขึ้นไปบนแล้วก็ตันตีเดียวตึงลิงเปียบ เด็กมันพลักออกก็ใจลุงออกหนุ่ยลุงว่าเอาตอนนึงเมื่อลุงเอาตอนโค่นมันเอากันลุงว่า <laughs> อย่าดีแม่ ตอนปลายมันติดก็ไปทำปลื้มมาเอาตอนโค่นนี้ แกบอกว่าแกเป็นลูกข้าเอาแล้วข้าจะยอมรับครึ่งครึ่งกลางกลาง แต่แกข้าอยากจะพิสูจน์ลูกข้าก่อนแล้วลูกข้ามันต้องมีความสามารถแกแววดอกบุษบันในสระน้ำกรดไหมข้าได้ แล้วก็จะยอมรับว่าแกเป็นลูกข้า ผมรู้พ่อไม่ต้องฉลาดหรอก ผมรู้ว่าการที่พ่อใช้ผมไปดอกบุษบันในสระน้ำกรดพ่อต้องการผมไปตายใช่ไหมพ่อ เพราะสระน้ำกรดนี่น้ำเป็นกรดเป็นไฟใครลงไปต้องตายทุกคนแต่ว่าผมนี่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ฮะผมไม่ตายหรอก แล้วพ่ออย่าลืมว่าในดอกบุษบันดอกนั้น <coughs> มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเธอสวยมากเธอชื่อสร้อยบุษบันและเธอเป็นเนื้อคู่ผมด้วย กูเชื่อไอ้ตัวนี้ มันแรงไรกูเชื่อทุกสิ่งมันไม่ออก ขนาดเกิดเดี๋ยวใจรู้ว่าปล่อยหน่อยอยากรู้อะไรกันพ่อ กูได้แต่งไงจริงอย่างเนี้ยกู และผมขอพยากรณ์ชีวิตคุณพ่อว่าคุณพ่อเนี่ยนะ ต่อไปนี้พ่อจะมีเมียเดียวจะพ่อแม่คนอื่นพ่อไม่มีทางได้เด็กแล้ว ไอ้โกหก <coughs> กูจะไปแต่งงานลำยอง พ่อไปแต่งงานลำยองก็เสียเวลาเปล่าๆพ่ออย่าลืมนะว่าลำยองไม่ใช่เนื้อคู่พ่อจะเป็นเนื้อคู่ผมนะผมจะบอกให้ พ่อไปแต่งก็พ่อไม่ได้แอมหรอก
กูเชื่อ
คุยตามเล่ด้วยว่าเนี่ยกูอยู่ไหน
กูบอกเองว่ายังไม่เกิดที่
ฮัตโตย กูแก่70แล้วกูไม่เกิดที
ยังเอาปีกันต่อมาเกิด
ว่างมานี่เต็มเจ้ากับกูเหยียดไม่ก้าวแล้ว
ไม่รู้
พ่อไม่ต้องดิ้นรนไปแต่งงานนะผมจะขวากแม่เอาไว้ด้วยนะ และพ่ออย่าลืมว่าพ่อทำอะไรแม่ผมรู้ทุกอย่าง เท่งนุ้ยไปกับผมมา ไปกับผม ไรวันแก ก่อนที่ลูกแกจะกลับมานี่ฉันยอมรับแกมาเป็นเมียไม่ได้ต้องให้ลูกแกกลับมาพร้อมด้วยหลักฐานคือดอกบุษบันและฉันจะรับแกเป็นเมีย ตอนนี้แกอยู่เล่าไก่หน้าเมืองแก พ่อจะไปเชื่อมันพ่อไอ้พรนี่ไม่ใช่ลูกผม
กูเชื่อมึงลูกกูกูทำมาเอง
แต่ข้าเชื่อว่าไอ้พรหลานข้าเว้ย ข้าเชื่อว่ามันหลานข้าเด็ดขาด ข้ารู้ว่าไอ้ลูกไอ้แมงวันหัวเขียวเนี่ย
ข้าไม่เชื่อ
ไม่เราเชื่อ ไอ้พรหลานเรา
พ่อเชื่อผมกูเชื่อมึงลูกกูมา
เจ้ายังวงทรงปักพำนักแรงอุดมพรเดินทางข้าทุกแรงลงนะ นำหนุ่ยแตงแคบข้าทุราปา ลูมายังมาเนยานมัดซี ลังกาก้าแลตะลังอยู่กลางทุ่งประไม้มุงมากระตังยังแก ท่านมาบอกหนุ่ยแตงต้องยอตานี่แกตามียายมาเลย
บ้านใคร
บ้านนี้ก็เรียกว่าหมู่บ้านย่านมัดซี
บ้านยันมัดซี
ใช่ กระท่อมน้อยหลังนี้เป็นท่อมตามียายมาเลย
กระท่อมตามียายมาลัย
ถูกต้อง แต่ฉันมาทางนี้เพราะตามียายมาเลยแกมีลูกสาวสวยอยู่คนหนึ่งเธอชื่อสร้อยสาลี สร้อยสาลีนี่เป็นเนื้อคู่ของฉันด้วย
เนื้อคู่เตือนแล้ว
ใช่ แต่ว่าสร้อยสาลีเธอไม่รู้จักคำว่าพ่อและไม่รู้จักกับคำว่าแม่ เธอไม่รู้หรอกว่าพ่อแม่มีพระคุณต่อลูกสักขนาดไหน เธอไม่รู้หรอกว่าการกตัญญูต่อพ่อแม่นะก็กตัญญูกันยังไง ผมมาที่นี้ประมาณเพื่อจะสอนเธอให้รู้จักกับคำว่าพ่อและคำว่าแม่ ให้รู้จักกับความกตัญญูกตเวที
ก็ได้
พวกคุณอยากจะยนต์ชมหน้าใจไรของเธอไหม
ใช่ไรเป็นบา
ใช้ไรเป็นบ้า
เป็นเรื่องเราใช่ไรเป็นบาห้ามเลย
ประเดี๋ยวจะเรียกเธอไหมพวกคุณจะยนต์โฉมเธอนะ
ลองแยกมาเลยดิ
สาลี สาลีโอ้ย
ก้านโปรพอดู
สาลีโอ้ย ใกล้เราเอ
ไอ้
มาใส่ยะมาเดียว
เฉยเฉยจ้ะ
สาลีฉันอยากจะพบเธอมานี่หน่อยที่จ้าสาลี ใกล้อะเวะ มาหน่อยสิ หาย ไม่น้อยนี่มายืนหน้ามันแป้งตีอยู่ ฉันชื่ออุดมพรนะ เจอไอพรอุดมพรจ้ะ นั่นแหละไออุดมพรไม่ใช่เรียกว่าพี่พรนะ เรียกปีใจเบื่อมึงไม่ใจปีกูสิ แต่เราต้องเรียกฉันว่าพี่พร ไม่ได้เบลออยากไอพร ก็ลังเจอเปลือ เจอเดง เจอไอเจง โอ้นัก เจอไอเจง ก็ลังเจอเปลือเจอไอ้นู่นุย เอาไอ้นู่ลุยไอ้ปอนไอ้เตงไอ้นู่ลุย
ร้อยเรานี่ ผู้ยิ่งประเภทนี้จริงที่เขาบอกว่างามแต่รูปจูบไม่อ้อม มึงจูบอะไรแล้วไม่ ถ้ามึงต้องการจะปิดรูปก็จูบเองจ้ะ มัดอายกู
แต่ว่าสาลีใช่ยะ ฉันมาคราวนี้ที่จะมาบอกว่าฉันรักเธอนะ รักกูใช่ยะ ฉันชอบเธอเธอรักฉันชอบฉันหรือเปล่าหายไม่รวยรักชอบหรือมึงมาอยู่มันเปรตอยู่ เธอไม่ได้ยนชมหน้าที่แท้จริงนะยนชมหน้าแท้จริงขี้เกียจจะรัก ชอบหน้าที่แท้จริงมึงพันเรือไอพร อยากเห็นอยากรู้ไหม นี่ไงอ่ะ ทีนี้น่ารักไหม ไอ้พรจานล่อเบลอแค่นี้ ทีนี้รักหรือเปล่า ไม่รู้เขารักกันบันปรือเนี่ยพร หนุ่มสาวเขารักกันแล้วเขากอดกันอย่างนี้นะ ก็รักแล้วก็กอดกันแล้วก็อย่างนี้ด้วย นี่ ดุมใจอะเว้ยแม่ดุมแม่แม่ นี่ ดุมดุมที่กันดิไม่เหลือ <laughs> ดุมแม่แม่ ดุม คนไม่รู้ไร เขารักกันแล้วก็กอดก็เขาจูบจะไม่ใช่ดมจูบ ใช่ รักกันกอดกันจูบกันแล้วใส่กันลาวอะเยอะเลย มาตรงนี้ที่สาลีฉันจะสอนเธอรู้จักกับความรักนะโอ้ย เฮ้ยไม่รู้ใจพรพอมึงกอดเที่ยวเลยนี่พอที่ หายเที่ยวเอ็นนาบโดกลั่งอีตาย อุ้ย พร เขาจูบกันอย่างนี้นะ อุ้ย โอ้ย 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 เฮ้นี่พรปลือช่วยแล้วแหละเพื่อน หายพรนี่นี่โอ้ย หาย พรนี่โอ้ย อุ้ยหายตรงใจเนี่ยเดี๋ยวใช้มือไงว่างไป เป็นเรื่องอะไรเอง ก็อนุญาตลาก้อนเราจากนี้ดี ว่าใจมันเป็นนั่นเองเราไม่เราคนเท้าแล้ว เขากอดก็จูบไก่ก้าฮักกับกูไม่เกี่ยว เฮ้นี่ โอ้ยพ่อเลยพ่อน้อยพ่อนี่ตายเดี๋ยวนี้หายพ่อย่าลวงเลยเชื่อโอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ย เย็ดแมมใครดักยิงหัว แมมยิงกับหนูยางเลย เอ๊ะข้าหน้าปากกวักไม่ใจเล่นเหยียดเตดแมมรู้ใครดักยิงกู เนี่ยลูกหนูแล้ว ลูกลุ่มเลย ลูกลุ่มลูกลุ่มมันกางเกงกู เหยียดเตดแมมลูกลุ่มกางเกงกูดอก ผมลูกก่อนนัดเหยียดแมมควิดลูกลุ่มกันตบหน้าปากเลยกู ใช่ ประกอนซอดิตาโกซาลีไวเลีย